สวัสดีครับวันนี้ จะคุยแง่คิดให้ฟังนะครับ การเป็นทนายความอะ ความรู้ก็สำคัญ ถ้าคุณรู้ กฎหมายวิธีสบัญญัติสารบัญญัติและโดยเฉพาะกฎหมายอีก ประเภทหนึ่งก็คือกฎหมายเฉพาะเนี่ยนะเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ แต่รู้ไหมไม่ว่าคุณจะไปอบรมหรือ เรียนรู้มากน้อยเพียงใดนะ การที่จะทำให้เรามีความสามารถ ในเรื่องของการทำหน้าที่ทนายความที่ดี ก็คือคุณจะต้องเจอกับของจริงเป็นหลักนะครับ การทำคดีก็เหมือนการเล่นหมากรุก หรือหมากฮอต ก็คือคุณไม่อาจจะควบคุมทุกอย่างได้ แต่ถ้าคุณเข้าใจเกม ของการดำเนินกลยุทธ์นะครับ เวลาผมมองการพิจารณาคดีเหมือนการทำสงครามนะ สงครามมันในรูปแบบของวางแผน เข้าตีตั้งรับล่นถอยหรือใช้วิธีซุ่มยิงนะ มันก็เลยเกิด ประเด็นว่าทำไมเวลาผมทำคดีผมมักจะวาง เงื่อนไขไว้หลายๆเหตุการณ์นะครับ ถ้าจะให้ชัดก็เหมือน เวลาคุณดูเรื่องสามก๊กใช่ไหมเออเขาต้องมีวิธี การทำศึกของเขาผมก็เหมือนกันที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ย ผมจะเน้นเรื่องกลยุทธ์นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการกลยุทธ์เอาเปรียบ ผู้คดีนะไม่ใช่นะ เป็นการ ให้เรียนรู้กลยุทธ์ว่าถ้าคดีลักษณะแบบนี้ มาแบบนี้เราสามารถที่จะกำหนด ชะตากรรมของเกมคดีแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ มันก็เลย อย่างที่บ่นๆให้ฟังว่า ทีมทนายความที่อ่อนล้าทีมก้องปริภูมิ ในที่ต่างๆมีตรังกทมเชียงราย หรือแม้แต่ที่หนองคาย ผมก็พยายามให้ทุกคนได้เห็น คดีจริงพาไปดูคดีจริงๆ จะได้เห็นว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าเราสามารถ คาดเดาและกำหนดทิศทางมันได้ คดีไม่ยาก จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปท่องได้ทุกมาตรา คุณไม่จำเป็นต้องไปทำข้อสอบได้เต็มเป๊ะๆเพราะนั่นคือ สนามแห้งไดเขาเรียก drive to ไปเฉยๆแต่ถ้าเราสามารถพากันไปศึกษาเรียนรู้ในคดีจริงอย่างที่ผมทำ มา เป็นปีๆเนี่ยนะก็คือว่าให้ทุกคนได้เห็นสนามจริงว่า คดีแบบนี้จะจบยังไงและคาดว่ามันจะจบไปทางไหน อยากให้คุณพยายามหาประสบการณ์จริงๆนะครับ อย่าไปมัว อบรมบ้าเลือดนะแต่ไม่ได้บอกว่าอบรมไม่ดีนะดีนะครับ ดี แต่ควรหาสนามจริงๆได้ทดสอบ อาจจะบ่นว่าหาสนามจริงไม่มีอันนั้นก็คือเจ้าต้องขวนขวายนะจ๊ะเออต้องขวนขวาย ของพวกนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็จะอยู่ที่นั่นนะครับอีกทีนะครับ คุณไม่ต้องไปมัวเรียนทฤษฎีมาก ภาคปฏิบัติจำเป็นอย่างยิ่งอ๋อและคนที่มีคน ขอปฏิบัติขอศึกษาด้วยเองก็อย่าให้เขาถือแต่กระเป๋าอย่าให้เขาชงกาแฟมากนักเองบอกเขาด้วยนะว่ามันต้องทำยังไงนะครับอืม ประมาณนี้